วันนี้เรามาส่องเพชรกัน มาดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง เหลี่ยม Heart and Arrow นะครับ มันก็โอเคครับ มันก็สะท้อนแสงได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่องยังไงก็ไม่มีทางเห็นสายรุ้งครับ สวัสดีครับ ผมดรซีครับ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยมือถือครับ วันนี้ครับสิ่งที่ผมจะมาส่องก็คือเพชรครับ ซึ่งปกติคนธรรมดาอย่างผมนี่คงไม่มีปัญญาที่จะซื้อเพชรมาเก็บไว้แล้วนะครับ แต่เพชรนี้คือเพชรที่ผมใช้ในการแต่งงานครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมได้แอบขโมยเมียมาใช้ครับ นี่ครับดูครับติ้ง นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ครับนี่เป็นเพชรแท้ครับเพชรแท้ของเมียผมเองครับบูก็ดูดิครับมันเล่นกับแสงได้อย่างสวยงามมากครับปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเลยครับนี่ครับเป็นคุณสมบัติที่เพชรของแท้ครับถ้าเป็นเพชรของปลอมนี่ทำไม่ได้อย่างนี้แน่นอนครับซึ่งวันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะเหมือนมันจะเป็น2รายการรวมกันนะครับคือ2กับ VS ครับวันนี้ผมได้เอาเพชรอีกอันหนึ่งครับที่เป็นราคาถูกครับคล้ายๆเป็นเพชรก๊อปปี้ครับเพชรเซนเจนอะไรประมาณนั้นนะครับวงนี้คือเพชรแท้ครับประมาณ 40,000 กว่าบาทครับส่วนวงนี้ครับราคา600ครับผมซื้อ600มาเหมือนเป็นสายเล่นนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกหรือว่าเป็นอะไรนะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นเพชรปลอมครับเป็นเพชรลอกเลียนแบบมาพูดง่ายๆมาดูครับนี่ครับมันก็จะไม่ประกายแวววับเท่าเพชรแท้เมื่อตะกี้นะครับแต่ก็มันก็โอเคครับมันก็สะท้อนแสงได้อยู่เหมือนกันนะครับก็ลองดูกันไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองส่องเห็นชัดๆแล้วกันนะครับนี่ครับนี่เปรียบเทียบทั้งสองอันให้ดูครับมาเห็นกันจะๆเลยนะครับว่ามันก็แค่นี้ก็แตกต่างกันพอสมควรแล้วนะครับแต่เดี๋ยวซูมเข้าไปจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างกันมากกว่านี้แน่นอนนะครับก็นั่นแหละครับราคามันต่างกันพอสมควรนะครับวันนี้ผมจะส่องทั้ง2อันเลยครับเรามาดูกันว่าหน้าตารูปร่างของมันเป็นยังไงกันนะครับแต่นั่นแหละครับถ้ามองด้วยกล้องธรรมดาก็เห็นแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมซูมด้วยกล้องจุลทรรศน์ CU Smart Lens มันจะเห็นเป็นขนาดไหนเราลองไปดูกันเลยครับซึ่งวันนี้ผมมีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเสริมนิดนึงนะครับก็คือกล้องที่เขาเอาไว้ส่องเพชรโดยเฉพาะนะครับกล้องตัวนี้มันก็จะกำลังซูมไม่มากเท่าไหร่ครับแต่มันจะเห็นเหลี่ยมของเพชรชัดนะครับเพราะว่าข้างในมันจะมีตัวแบบนี้ครับสะท้อนแสงให้เห็นเหลี่ยมของเพชรนะครับเราจะได้มาดูกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับว่าแล้วอย่ารอช้าเลยไปดูกันดีกว่าครับมาครับเริ่มต้นเรามาดูด้วยการถ่ายด้วยกล้องธรรมดานะครับยังไม่ได้ติดกล้อง CU Smart Lens เพื่อซูมเข้าไปนะครับอันนี้คือผมใช้กล้องมือถือถ่ายธรรมดาครับเปรียบเทียบกันนะครับด้านซ้ายมือนี่นะครับคือเพชรจริงครับส่วนด้านขวานี่คือเพชรปลอมราคา600ที่ผมบอกนะครับดูความแตกต่างของมันนะครับเพชรจริงเห็นไหมครับว่ามันจะมีแบบเปล่งประกายออกมาครับส่วนเพชรปลอมนี่เหมือนกระจกเลยนะครับดูครับมันจะเป็นเหมือนแค่กระจกแล้วเป็นแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมครับมันดูไม่มีวิ่งแวบอะไรนะครับเนี่ยครับแค่ตรงนี้ก็เห็นความแตกต่างพอสมควรแล้วนะครับระหว่างเพชรแท้และเพชรปลอมนะครับก่อนอื่นผมใช้กล้องที่เอาไว้ส่องเพชรโดยเฉพาะนะครับอันนี้มันส่องได้เฉพาะเพชรแท้เท่านั้นนะครับนี่นะครับดูรูปนะครับเห็นเพชรแท้ไหมครับอันนี้เรียกว่าเป็นเพชรเหลี่ยม Heart and Arrow นะครับหมายความว่า2ด้านนี้จะเห็นเป็นรูปลูกศร8ด้านนะครับนี่คือเป็นลูกศรที่สมมาตรมากทั้ง8ด้านนะครับแล้วถ้าเกิดเราส่องด้านตูดจะเป็นรูปหัวใจครับแต่อันนี้คือไม่สามารถส่องตูดได้แล้วเพราะว่าติดกับแหวนแล้วนะครับไอเหลี่ยม Heart and Arrow เนี่ยนะครับคือเพชรที่เขาว่าเป็นเหลี่ยมที่สวยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกซื้อเพชรควรจะเลือกซื้อที่เป็น Heart and Arrow แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือแบบเป๊ะๆครับสวยมากครับตอนที่ซื้อนี้ผมกับเมียก็เลือกอย่างดีนะครับเนี่ยครับให้ดูนะครับส่วนเพชรปลอมมันมองไม่เห็นนะครับก็ไม่ต้องดูนะครับผ่านไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราซูมไปที่ 20 เลยดีกว่าครับเราเริ่มที่เพชรจริงก่อนนะครับนี่ครับเพชรจริงที่ขนาดคูณ 20 นะครับอุ้ยสวยงามใช้ได้เลยนะครับเนี่ยคือแหวนของเมียผมนะครับตรงกลางมันจะเป็นเม็ดใหญ่ครับแล้วรอบๆมันจะเป็นเม็ดเล็กล้อมรอบนะครับ เนี่ยครับก็อย่างที่เห็นนะครับเพชรจริงขนาดคูณ 20 ครับมันเป็นประมาณนี้นะครับแล้วลองเปรียบเทียบกับเพชรปลอมนะครับนี่ครับเพชรปลอมครับดูครับมันจะเห็นเป็นคล้ายๆตัวกากบาทนะครับมันจะเป็นลูกกากบาทซึ่งแบบไม่สวยเลยครับคือเพชรที่จริงที่สวยไว้ต้องเป็นเหลี่ยมที่แบบว่าเป็น heart and arrow เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับนี่เป็นรูปกากบาทเฉยๆครับไม่มีอะไรเลยครับแล้วมันก็ไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่นะครับทีนี้ไปต่อที่ขนาดคูณ 50 ครับนี่ครับนี่ครับคือเพชรนะครับมันเป็นแบบชั้นลึกเข้าไปหลายๆชั้นนะครับทำให้กล้องเนี่ยมันไม่สามารถโฟกัสได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ที่ผมโฟกัสคือโฟกัสที่ผิวหน้าสุดของมันเลยนะครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ8แฉกนี่แหละครับนั่นแหละครับอันนี้คือผิวหน้าสุดข้างหน้าสุดของเพชรมันเลยนะครับส่วนไอ้ที่เป็นวงกลมสี่รอบนั่นคือเป็นหมุดครับหมุดที่เอาไว้ปักให้เพชรอยู่กับตัวแหวนนะครับเนี่ยครับมันรูปร่างมันก็เป็นอย่างนี้ครับจะเห็นว่าผิวหน้ามันไม่ค่อยมีร่องรอยเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะใส่มาเยอะมากก็ตามเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับมันคือเพชรครับเพชรนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำลายมันได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเพชรของปลอมนะครับมาดูครับนี่ครับเพชรของปลอมนี่ขนาดคูณ 50นะครับเห็นไหมครับดูครับนี่ขนาดแค่แบบแค่คูณ50นะครับยังเข้าไปไม่ลึกนะครับเราจะเห็นร่องรอยว่ามันเหมือนแบบกัดกร่อนเยอะมากครับซึ่งแหวนนี้นะครับผมบอกไปแล้วนะครับว่าเมียผมแทบจะไม่ได้ใส่เลยนะครับแต่ดูร่องรอยของมันสิครับเยอะมากครับก็แน่นอนครับมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเพชรแท้อยู่แล้วครับเสร็จแล้วก็ไปต่อกันเลยครับซูมลงมาอีกครับอันนี้คือเพชรแท้นะครับคูณที่ขนาด 200 เท่านะครับอันนี้ผมสามารถซูมได้แค่ด้านเดียวเพราะเหตุผลที่ผมบอกไปนะครับว่ามันโฟกัสไม่ได้ครับแต่มันได้ด้านเดียวตรงนี้ครับดูครับที่ด้านเดียวนี้นะครับมันจะมีร่องรอยแต่นิดหน่อยครับไม่มากเท่าไหร่นะครับและด้านบนที่เป็นเงาๆนั่นคือหมุดนะครับหมุดที่เอาไว้ปักเพชรกับแหวนนะครับก็เรียกได้ว่าสะท้อนแสงได้อย่างดีนะครับอันนี้คือผมไม่ได้ใช้แสงช่วยเลยนะครับเป็นแสงธรรมชาติเลยครับแต่ว่าเพชรมันมีคุณสมบัติในการสะท้อนแสงในตัวของมันเองนะครับแล้วก็ร่องรอยมีนิดหน่อยครับนิดหน่อยบ้างไม่เป็นไรครับทีนี้ไปดูของปลอมครับนี่ครับนี่คือเพชรปลอมที่ขนาดคูณ 200นะครับที่สังเกตได้ชัดเลยนะครับก็คือเห็นไหมครับมันมีสายรุ้งครับเพชรแท้เมื่อกี้ครับส่องยังไงก็ไม่มีทางเห็นสายรุ้งครับและดูรอบๆนะครับร่องรอยเยอะมากครับเป็นรอยกัดกร่อนอะไรแบบโอ้โหหนักเลยครับและในการส่องเพชรนี้มันได้แค่คูณ 200นะครับคูณ 400 มันไม่ได้นะครับมันลึกเกินไปแล้วมันโฟกัสไม่ได้แล้วครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเพชรแท้กับเพชรปลอมนะครับ ว้าวเห็นแล้วใช่ไหมครับถึงความแตกต่างของเพชรแท้กับเพชรปลอมนะครับอันเพชรปลอมนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันถูกโหยมีร่องรอยการถูกกระทำอะไรเยอะแยะมันเป็นจุดๆเยอะมากเลยนะครับก็แน่นอนครับมันของราคาถูกครับ600ครับส่วนเพชรแท้นี่นะครับมีร่องรอยน้อยมากครับซึ่งไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงครับเคยได้ยินไหมครับว่าเพชรเนี่ยเป็นวัตถุที่แข็งแรงมากที่สุดนะครับมันจะไม่มีอะไรสามารถตัดเข้าได้นะครับเนี่ยแต่ก็อันนี้มันก็มีร่องรอยเล็กน้อยนะครับก็น่าจะเกิดจากการใส่ครับเพราะว่าเมียผมก็ใส่ออกไปข้างนอกไปออกงานไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการไปขูดไปชนไปโดนอะไรบ้างอย่างนี้นะครับแต่ก็ถือว่ามันน้อยมากๆนะครับเมื่อเทียบกับอันนี้นะครับอันนี้นี่แทบจะไม่ค่อยใส่เลยนะครับเมียผมแทบจะไม่ใส่เลยนะครับใส่แค่ไม่กี่ครั้งเองครับเท่าที่ผมจำได้ครับแต่ดูร่องรอยของมันเยอะมากพอสมควรนะครับนี่ครับก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งของเพชรครับนอกจากความสวยของมันครับแต่ก็ต้องแลกมาซึ่งกับราคาที่แพงมากนะครับ ดูนี่วงจิตเดียวนี่ตั้ง 40,000 เลยนะครับ วันนี้ก็มีที่แหละครับกับการส่องเพชรครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นอะไรที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นนะครับ และเช่นเคยครับเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะให้ผมมาส่องอีกก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าอะไรที่มันน่าสนใจผมไม่ได้จับมาส่องอีกนะครับ และอย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมนะครับ 555 Infinity ครับ มีวิดีโอมาลงทุกวันเว้นวันเลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อู้